เรื่องของการประกันราคา แล้วก็ประกันความเสี่ยงด้านราคาให้กับชาวนาอย่างที่เราพูดกันมาอะไร เป็นปัจจัยที่น่ากลัวที่สุดถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยมันอาจจะล้มเหลว
อะไรที่น่ากลัวเหรอครับผมว่า กลัวความไม่ต่อเนื่องมากกว่านะครับถ้า รัฐบาลที่ตัดสินใจว่าอยากจะทำ แล้วเกิด นะฮะ อยู่ได้ไม่นานหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
กลัวรัฐบาลไปก่อนหรือทำไม่ได้ปีเดียวแล้วก็ไป
ครับ ใช่ครับ
แล้วมัน
นะฮะแล้วก็
ก็กลับมาวนเวียนกันใหม่
ของเก่าก็จะกลับมาใหม่อันนี้คือสิ่งที่กลัวจริงๆ
อันนี้
นะครับเพราะผมเชื่อว่าไอ้เรื่องของวิธีการใหม่เนี่ยนะฮะถ้าเราประคับประคองกันดีๆเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับประเทศในระยะยาว
ครับ
นะครับ
ข้อที่หนึ่ง ผมกลัวรัฐบาลเนี่ยจะเดินขาเดียว โดยการประกันราคา แล้วก็เพียงแต่มีมาตรการเสริมเรื่องเสถียรภาพราคา วนเวียนอยู่เรื่องราคา แต่ถ้าเดินคู่ขนานเรื่องการพัฒนาไปด้วยเนี่ยมันจะตอบโจทย์ได้สมบูรณ์แบบที่สุด
พัฒนาโดยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
แล้วก็มา ถูกต้องแล้วลงสู่ชาวนานะครับ
ครับ
แล้วเอาชาวนาเป็นตัวตั้งนะครับอย่างผมยกตัวอย่างยุทธศาสตร์ข้าววันนี้เนี่ยไม่ต้องส่งนักวิชาการไปเอาชาวนาที่เขาปลูกข้าวได้100 ถัง110 ถัง 1,100 ถึง 1,100 เอาเป็นครูในการสอนในชุมชนนั่นนะ
ชาวนาเก่งๆเยอะเลย ครับ
ได้คู่มือประจำถิ่นด้วยนะฮะตัวที่สองถ้ารัฐบาลประชาสัมพันธ์ไม่เข้าใจจริงๆชาวนาทั้งประเทศเนี่ยไม่เข้าใจความคิดของรัฐบาลที่มีความหวังดีอย่างไรเนี่ยแล้วดำเนินการอย่างไรอันนี้ก็ประเด็นที่สองประเด็นที่สามการเมืองที่จะใช้ชาวนาที่ไม่เข้าใจเนี่ยมาปั่นให้เกิดการเดินขบวนปิดถนนอะไรต่างๆมันเป็นประเด็นที่สามทางการเมืองนี่ผมถือว่าสำคัญสุดแล้วละเอียดอ่อนที่สุดเพราะมันไม่มีเหตุผลมันมีแต่ว่าผลประโยชน์ว่าจะดิสเครดิตรัฐบาลหรือจะล้มรัฐบาลด้วยการเอาม็อบชาวนาขึ้นต่อต้านโดยอ้างว่าถ้ารัฐบาลนี้ล้มไป ผมเป็นรัฐบาลใหม่ผมให้ 15,000 เลย ไม่ใช่ 10,000 มันก็จะไปสู่ระบบเดิมซึ่งคุณชูเกียรติกลัวนักกลัวหนาว่าถ้าอย่างนี้แล้วอนาคตข้าวของประเทศเนี่ยจบเพกันเลยนะครับ
ผมจะกลับไป คล้ายๆกัน
ที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวรัฐบาลคิดว่าตัวเองคิดแล้วถูกต้อง คิดแล้วว่าตัวเองทำอย่างนี้คือทุกคนชอบ โดยที่ไม่ถามคนที่จะรับ
ครับ
ถ้าเกิดคนรับเข้าใจ คนที่จะให้อย่างนี้แล้วคนรับเข้าใจแล้วก็สองฝ่ายคุยกัน ผมคิดว่าไม่มีปัญหา อีกอันหนึ่งคือผมกลัวที่สุดคือกลัวโรงสีหยุด
กลัวโรงสีหยุด
หยุดเพราะว่าขาดสภาพคล่องไม่ได้หยุดเพราะว่าไม่ให้ความร่วมมือ
ครับ
กลัวที่สุดคือกลัวชาวนาไม่เข้าใจ
แล้วกลัวไหมที่มีคนไปปลุกให
กลัวฮะ ครับ
้ ผู้ผลเสียผลประโยชน์ปลุกขึ้นมา
อันนั้นยิ่งกลัวใหญ่ทีนี้ถ้าเดินเรื่องพวกนี้แล้วให้มันเห็นผลประโยชน์เนี่ยเมื่อเกิดผลประโยชน์ขึ้นจริงๆจากโครงการนี้พอคนเริ่มเข้าใจเริ่มได้ประโยชน์จริงๆจังๆจากโครงการโครงการก็จะอยู่ ยั่งยืนยงได้
และที่คุณชูเกียรติบอกว่ากลัวว่ารัฐบาลจะไม่ต่อเนื่องกลัวว่าจะไปก่อนเนี่ย
ครับผมบอกแล้วว่าเห็นด้วยทุกข้อ
ให้ด้วยทุกคนครับ